ตามมาเบิ่งกันมื้อที่สี่ของพริกมณีขาวเนาะจ้ะนี่ เมื่อวานนี้เราเบิ่งมื้อที่สามก็ยังบ่ได้ซ้ำนี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้มื้อที่สี่เนี่ย นี่งอกขึ้นมาแล้วเนาะ วันที่สี่ก็งอกเต็มที่แล้วเนาะแต่ยังไม่โผล่จากดินนะจ๊ะประมาณประมาณนี้ จะสำหรับพริกมณีขาวเนาะวันที่สี่เนาะเริ่มงอกหมดแล้วเนาะ นี่ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมาเบิ่งกะเหรี่ยงก้านเนาะ อันนี้การเลี้ยงการ เฮาก็บ่เคยกากะเหรี่ยงกานเนาะเคยใช้แต่พริกขี้หนูผลยาวเนาะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งกะเหรี่ยงกานว่ามันจะ งอกหรือยังเนาะ สี่มื้อเนาะปกติพริก ไอ้กะเหรี่ยงมันจะเป็นอาทิตย์จะงอกเนาะแต่อันนี้เฮาเริ่มแนมเห็นแล้ว เออกะเหรี่ยงกานนี่เนาะอันนี้คือเฮาซื้อในออนไลน์เนาะกะเหรี่ยงกานผลสั้น บ่เคยใส่เนาะเคยใส่แต่ของเจ้าของคือพวกนี้เนาะ คือพวกนี้นะเจ็ดหนึ่งจังสิเห็นจังสิงอกเนาะ ก็น่าจะเป็นที่อากาศเนาะช่วงนี้ ฝนตกบ่อยอากาศอบเอาเนาะอันนี้ก็ ถ้าผู้ใดที่ตาม คลิปก่อนเนาะก็จะรู้ว่าตัวนี้เฮาแกะออกจากนี่เนาะ เฮาแกะออกจากซองก็คือ เทเลยเนาะบ่ได้แช่เนาะจ้ะแค่ เฮาเอาไอ้เชื้อราไตรโคเดอร์มาลดเนาะจ้ะเฉยๆเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ ป๊างอกเลยโอ้โหถ้าซั้นว่าอาทิตย์หนึ่งจังสิเปิดเบิ่งเนาะ ถ้าบ่เปิดเบิ่งนี่หนาวคักๆงอกแล้วเนาะจ้ะราขึ้นแล้วแปลว่า กะเหรี่ยงกานก็งอกไวอยู่คือกันเนาะจ้ะโอ้ย เกือบเนาะถ้าซั้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่สนใจว่า อันนี้เนาะเดี๋ยว น้ำเยอะเกินไปเนาะมันอบมันเอาเนาะอันนี้ขนาดบ่ได้แช่เด้อนี่ อันนี้จะเป็นกะเหรี่ยงกานเนาะบ่ได้แช่เลยแต่งอกแล้วนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆเนาะนี่ เออ ขนาดว่า พริกไอ้ ขี้หนูขาวนะเฮาแช่ก่อน คืนนึงเนาะ มันก็งอก พูดถึงว่าไอ้นี่เนาะ อันนี้เฮาแช่มันก็งอกหลายกว่ากันเนาะจ้ะ แต่ว่าวันที่เฮาลงดิน ใส่นานกับมื้อเดียวกันกับกะเหรี่ยงกานเนาะโอ้โหดีแล้วที่เฮาเผยเนาะถ้าเฮาบ่เผยเนี่ย ราขึ้นแบบนี้ยามมันหนาวเนาะเบิ่งมันอมน้ำเนาะเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเป็นน้ำอมน้ำเนาะ พอดีเผยมัน เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่าหลังจาก สี่หรือห้ามื้อเนาะสี่มื้อเนาะ มันงอกแล้วเนาะกะเหรี่ยงกานอันนี้บ่ได้แช่เนาะ สี่วันเนาะ งอกแล้วเนาะจ้ะ ต่อเบิ่งวันที่ห้าเนาะจ้ะอันนี้คือวันที่ห้าของ มาอัปเดตวันที่หกของพริกมณีขาวเนาะจ้ะซ้ำนี้ก็สามารถถอนได้แล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเรา จะไปซื้อดินเนาะจ้ะอันนี้จะเป็น วันที่หกแล้วเนาะหลังจากห้าหก ประมาณนี้ อันนี้คือถ้าจะถอนก็ถอนได้แล้วเนาะจ้ะเพราะว่ามันใบใหญ่แล้วเนาะ เนี่ยใบใหญ่มายังสามารถถอนแล้วมาปักได้แล้วก็มาเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้เนาะ พริกกะเหรี่ยงกาญเนาะก็เริ่มออกคือกันเนาะมื้อนี้วันที่หกแล้วเนาะจ้ะออกเป็นบางอันนอกนั้นก็กำลังแตกงอกเนาะเดี๋ยวไอ้น่าจะอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะออกเบิดเนาะสำหรับกะเหรี่ยงกาญเนาะแล้วก็มะนีขาวเนาะจ้ะต่อไปก็จะเป็นการเตรียมดินเนาะดินเฮาเหลือบ่หลายเนาะจ้ะเหลืออยู่นี่เนาะครึ่งกระสอบเดี๋ยวจะไปซื้อดินดินก็อยู่กระสอบละสองร้อยบาทเนาะอยู่นี่กระป๋องนึงเนาะจ้ะสำหรับมะนีขาวอยู่นี่กระป๋องนึงก็ปกติก็สิได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้นเนาะจ้ะกระป๋องนึงก็เฮาจะใช้ดินก็สอบนึงก็น่าจะพอเนาะจ้ะสำหรับไอ้พริกอยู่นี่แต่ว่าเฮามีกะเหรี่ยงนี่พร้อมเนาะจ้ะก็เลยจะไปซื้ออยู่สองกระสอบแต่ยังไม่ได้ไปนะจ๊ะเพราะว่าไอ้มอไซค์ยางหัว <laughs> เดี๋ยวจะไปแต่ว่าถาดถาดเพาะอันนี้เนาะอันนี้เฮาใช้ของเก่าของเก่าเฮามีหลายอยู่นะจ๊ะจะซื้อแค่ดินมาก็น่าจะงบอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะดินเพาะเนาะเพราะว่ามันพอแยกแล้วแล้วก็จะมาใส่เอาดินใส่ถาดหลุมไว้เนาะจ๊ะแต่ก็ยังบ่มีเวลาว่างเนาะนี่ดินเฮาเหลือแค่นี้เนาะจ๊ะสำหรับดินเพาะอันนี้จะเอามาใส่อันถาดหลุมแบบนี้เนาะแล้วก็จะแยกออกเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮามีธุระเนาะเฮาจะไปส่งพริกแห้งเนาะจ๊ะพริกแห้งที่เฮาไอ้ลูกค้าสั่งมาเนาะเฮาจะไปส่งพริกแห้งเนาะจ๊ะช่วงนี้เป็นแม่ค้าเนาะจ๊ะเฮาจะไปส่งมะเขือให้ลูกค้าเนาะอันนี้คัดแล้วก็สิไปส่งเนาะพริกอยู่ข้างในแล้วเนาะจ๊ะเดี๋ยวเฮาส่งจ้ะอ่ะปิดเลยจ้ะบ่เกินนี้ดอกเนาะไอ้ที่จะส่งไปมื้อนี้คือฉะเชิงเทรานะ
ครับ
แต่ว่าแต่ละจังหวัดก็บ่บ่ซ้ำกันบ่
มันจะมีแบบภาคกลางส่งส่งจากอีสานไปกลาง
อืม
มันราคามันก็บ่ซ้ำกัน
สำหรับไอ้เฮาขายพริกทางออนไลน์เนาะค่าส่งก็มีคือกันเนาะปกติก็ค่าส่งจะบ่เท่ากันเนาะจังหวัดใกล้ก็จะถูกจังหวัดไกลก็จะแพงเนาะแต่เฮาตั้งคร่าวๆไว้ว่าหนึ่งถึงห้ากิโลนี้ค่าสะค่าส่งเนาะหกสิบบาทเนาะจ๊ะแต่ถ้าสิบกิโลขึ้นไปเนาะก็คือค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเนาะจ๊ะอันนี้คืออยู่สวนเฮาขายเองเนาะจ๊ะก็จะราคาย่อมเยากว่าในตลาดเนาะจ๊ะอันนี้มีฟอยล์กันกระแทกให้พร้อมเนาะจ๊ะสำหรับส่งพริกแห้งเนาะเพราะว่ามันกรอบแห้งเนาะจ๊ะเดี๋ยวมันจะหักเพื่อไปถึงลูกค้าเนาะแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะอากาศชื้นเราก็เลยต้องมีการ เปิดปากไว้จักชั่วโมงหนึ่งเนาะให้มันบ่กรอบปานใดแล้วค่อยส่งไปเนาะ ถ้าผู้ใดรับพริกไปก็ตากจักสามสิบนาทีก็กรอบคือเก่าเนาะจ้ะ นี่คือพริกแห้งกิโลละร้อยแปดสิบบาท เราขายอยู่เรือนเราเนาะจ้ะ แต่มีค่าส่งเนาะ ถ้าผู้ใดไอ้ส่งอยากได้ก็คือโลเดียวก็คือสองร้อยยี่สิบบาทเนาะ แต่ถ้าไอ้สั่งสิบกิโลขึ้นไปก็คือกิโลละสองร้อยเนาะ ถ้าโลเดียวสองร้อยซาว ไอ้ส่งฟรีเนาะ แต่ถ้าสิบกิโลก็คือ ถ้าสั่งสิบกิโลก็กิโลละสองร้อยบาทส่งฟรีเนาะจ้ะ นอกจากที่เราจะขายทางออนไลน์แล้ว เราก็ยังขายให้คนกลางพร้อมเนาะจ้ะ คนกลางก็จะมารับ แต่ว่าเขาเอาไปขายน่ะ กิโลละสามร้อยขึ้นเลยเนาะจ้ะ เขาเจ้าไปแบ่งขายเนาะ เราก็เลยไอ้ลองเป็นแม่ค้าเบิ่งเนาะจ้ะ แต่เขาเจ้าซื้อไว้เป็นแสนเขาเจ้าก็ยังซื้อเนาะ แต่เรามีพริกแห้งอยู่แล้ว เราเก็บไว้ขายเรื่อยๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวช่วงหน้าฝนเนี่ยราคาก็จะขยับขึ้นเนาะ ช่วงนี้เราก็เลยมีการขายทางออนไลน์ ขายให้คนแถวนี้ แล้วก็หลังจากไปส่งช่วงเช้าแล้วเนาะ ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็ยังมีลูกค้าเข้ามา เราก็ไปส่งอีกรอบสองเนาะจ้ะ สำหรับพริกแห้งที่ขายทางออนไลน์เนาะจ้ะ
นี่เนาะจ้ะ เฮามาฮอดแล้วสถานที่ไอ้ส่งคืนนี้เนาะ <laughs> มาส่งมักพริกเฮาเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ เฮาจะมาส่งพริกเนาะจ้ะ อันนี้คือพริกที่เฮาจะส่งเขาไม่มีฟอยล์อันนี้พร้อมเนาะจ้ะ มีฟอยล์กันกระแทกเนาะ พริกเฮามันกรอบเกิน เฮาต้องใช้ฟอยล์กันกระแทกเนาะจ้ะ
สำหรับขายพริกแห้งเนาะจ้ะ เป็นบางมื้อเนาะ บางมื้อก็ส่งเช้าส่งแลงเนาะจ้ะ บางมื้อก็บ่มีคนเนาะจ้ะ โลสองโลก็ไปส่งเนาะ เพิ่นสั่งมาก็ต้องไปเนาะจ้ะ นอกจากนี้แล้วเนาะ อยู่เรือนเราก็ยังได้ขายให้คนที่เป็นแม่ค้าขาประจำเราเนาะจ้ะ เพิ่นก็จะมาเอาไปขายเรื่อยๆเนาะจ้ะ สำหรับไอ้ลูกค้าขาประจำก็จะมีสามแม่ค้าเนาะที่ไปตลาดแลง แล้วก็คนแถวบ้านนี่ก็มาซื้อซ้ำไอ้สามรอบแล้วเนาะ คนคนหนึ่งก็มาซื้อซ้ำสามรอบแล้วสำหรับพริกแห้งเราเนาะจ้ะ พริกผู้ใดก็กินเนาะ กินแล้วก็ซื้อมา ไอ้เพิ่นซื้อไปอาทิตย์หนึ่งก็หมด บางคนก็เฮ็ดเป็นพริกป่นเนาะ ส่งไปให้ลูกตามต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศเนาะจ้ะ อันนี้สำหรับพริกแห้งก็ถือว่ายังขายได้เรื่อยๆอยู่เนาะจ้ะ สำหรับพริกอยู่สวนเราเนาะ เราเป็นแม่ค้าขายเองเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ
พริกเฮาก็ยังหลาย ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเรื่อยๆเนาะ ก็จะตากแล้วก็คัดแล้วก็ส่งเรื่อยๆเนาะ สำหรับคนกลางก็ถือว่าส่งให้เขาแค่นั้นพอ ถ้ามันขึ้นกิโลละสองร้อยค่อยขายให้คนกลางเนาะจ้ะ
แต่ละมื้อก็คัดพริกได้ก็ส่งให้ลูกค้าเนาะ ถ้าว่างก็คือคัด เวลาเพิ่นสั่งมาก็คือส่งอย่างเดียวเนาะ มื้อนี้จะไป ส่งพริกให้ลูกค้าเนาะ แต่ว่าพริกเฮาก็ยังหลายอยู่ อันนี้คือเฮาคัดเนาะ ไปส่งกลับมาแล้วค่อยคัดต่อเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นพริกแห้งยอดโซนเฮาเนาะจ้ะ จะคัดเกรดสวยเนาะ อันนี้เฮาจะขายอยู่กิโลละร้อยแปดสิบบาทเนาะจ้ะ ค่าส่งเหมาจ่ายสิบกิโลก็คือหนึ่งร้อยบาทเนาะ จะประมาณนี้สวยๆเลยเนาะจ้ะนี่ อันนี้จะเป็นพริกที่มีก้านเนาะจ้ะ จะกิโลละร้อยเจ็ดสิบบาทรวมค่าส่งแล้วเนาะ แต่ว่าเรายังบ่ได้คัดอันนี้ออกก่อน เรายังจะคัดอันนี้ออกเนาะ ถ้าใครจะเอาก็เดี๋ยวจะคัดแบบนี้ออกเนาะ แบบนี้จะโลละหนึ่งร้อยบาทเนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะจ้ะ เราจะมาแยกพริกมะนีขาวนี่เนาะจ้ะ เพราะว่ามะนีขาวมันพอแยกแล้วเนาะ นี่ก็ถือว่าพอแยกแล้วบ่ที่บ่ห่างเกินไปเนาะ แต่ถ้าเราบ่แยกเดี๋ยวมันจะเปื่อยได้เนาะ เราบ่ได้รดน้ำมันสองมื้อแล้วเนาะจ้ะ นี่สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือถาดหลุมแบบนี้เนาะ แล้วก็ดินเพาะเนาะ อันนี้จะเป็นดินเพาะกระสอบละสองร้อยบาท เราจะใช้อยู่สองกระสอบเนาะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามเบิ่งเนาะว่าเราจะเพาะแบบใด อันนี้คือดินเพาะเด้อจ้ะ ดินพีทมอสนั่นเอง จะมาใส่ถาดหลุมเนาะ คลิปหน้าเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เบิ่งคลิปเราจนจบเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า